กลัวค่ะ เราเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนาะมันจะต้องมีการ มีเสี่ยงอยู่แล้วด้วยหน้าที่ของเราที่เราจะต้องรักษาคนไข้ เราก็ต้องป้องกันตัวเองค่ะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
นี่คนนี้เป็นลมไปแล้วนะคะในขณะที่เพื่อนเองก็ต้องช่วยลำเลียงผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพราะว่าอาการก็หนักอยู่ด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ถูกนำตัวเข้ามารักษาเดี๋ยวจะหนักกว่าเดิมนะคะ
ไม่กล้าถามว่าเหนื่อยบ้างไหม เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านคงเหนื่อยนัก ไม่กล้าพูดว่าอยากให้พัก เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านยังพักไม่ได้ สละเวลาอดหลับอดนอนไม่พักผ่อนเพื่อหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ เห็นแล้วสะเทือนใจ อยากช่วยอะไรมากกว่านี้ ขอบคุณนะคะที่รับภาระอันหนักหนา ที่ช่วยรักษาเยียวยาทุกคนให้หายดี เหนื่อยแค่ไหนโปรดจงรู้เราเป็นแรงใจอยู่ทางนี้ เราจะไม่หนีและพร้อมจะสู้ไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ว่าที่ร้อยตรีหญิงพันนิตาหอธรรม ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนวิเชียรมาตุ สังกัดหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ขอเป็นกำลังใจในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน พวกท่านเป็นนักรบชุดขาวที่เสียสละและอดทน เพื่อคนไทยทุกคนต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ขอให้ทุกท่านระมัดระวังและปลอดภัย เพราะพวกท่านคือฮีโร่ของทุกคน และพวกเราทุกคนจะหยุดอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ สู้ๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะอดทนไว้
สวัสดีครับ กระผมนักศึกษาวิชาทหารเตชิตจับปลั่ง
เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นา
นักศึกษาวิชาทหารจากโรงเรียนวิเชียรมาตุ สังกัดหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร
น
มณฑลทหารบกที่สี่สิบสาม
อยากตอบแทนใจ
ขอเป็นตัวแทนนักศึกษาวิชาทหารจากโรงเรียนวิเชียรมาตุ
ยกมือไหว้ ขอบคุณคุณหมอพยาบาล
ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน
พวกเราจะอยู่บ้าน
ที่มีความอดทนและเสียสละเพื่อส่วนรวมและประเทศชาติ ต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหาโรคระบาดโควิด
ให้พวก
สิบเก้า ในขณะนี้ เชื่อว่าในอีกไม่ช้า พวกเราจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคอันยิ่งใหญ่นี้ไปได้ด้วยกัน
เราจะอยู่บ้า น
Finally,
เพื่อให้พวกท่านไม่ต้อง
stay strong. Even when it feels like everything is falling apart, keep fighting.
ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่าน ที่ได้เสียสละอดทน และช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้กับแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ สู้ๆต่อไปค่ะ ขอให้ท่านรู้ว่าประชาชนยังอยู่เคียงข้างท่าน ประชาชนทุกคนให้กำลังใจท่าน ขอบคุณที่ท่านเสียสละ ที่ท่านเหน็ดเหนื่อย เพื่อประชาชนที่ประสบภัยไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่ ณ ขณะนี้
Dear the medical personnel, we are really grateful for your help and we would like to send our encouragement for all of you who endure the sacrifice to fight with COVID nineteen for our Thai people. Now you are the hero of Thai people. I believe it will get better. Fighting!
ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ อดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน อยากตอบแทนใจยกมือไหว้ ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย ขอบคุณค่ะ คุณหมอ